แล้วกับเปรียบเทียบกับปีใหม่อะ
ปีใหม่ก็เพิ่มกว่าปีใหม่ก็ประมาณ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะ วันนี้ค่ะกรมทางหลวงของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินได้เดินทางมามอบนโยบายและตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมด้านการจราจร รวมความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ คมนาคมขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กับผมในนามของกรมทางหลวงและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กรมทางหลวงได้ดำเนินการตามแผนบูรณาการป้องกันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึง สิบเจ็ด เมษายน ภายใต้หัวข้อรณรงค์ เดินทางทั่วไทย ในนามกรมทางหลวงและเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ได้มาสร้างขวัญและให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอบพระคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะกล่าวรายงานการดำเนินงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอเรียนเชิญค่ะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงเวลาที่มีประชาชนจำนวนมาก ใช้รถใช้ถนน ในการเดินทางกลับภูมิลำเนาท่องเที่ยวหรือทำบุญ ทำให้หลายเส้นทางมีปริมาณการจราจรหนาแน่น และมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงสูงกว่าในช่วงปกติ กรมทางหลวงในฐานะผู้รับผิดชอบกำกับดูแลทางหลวง ตระหนักในหน้าที่และถือเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องดำเนินการ ในการดูแลอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ใช้เส้นทาง โดยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ กระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวง ได้ดำเนินการตามแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในการช่วยเหลือฉุกเฉิน จัดทำแผนที่และป้ายแนะนำทาง จัดให้มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัย ให้กับประชาชนผู้ใช้ทาง
การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ในการเดินทางกลับภูมิลำเนา และออกเดินทางท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง จึงมีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อม เพื่ออำนวยความสะดวก และดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มศักยภาพ กระทรวงคมนาคม โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมสนองตอบนโยบายของรัฐบาลจึงมีข้อสั่งการให้กรมทางหลวง เตรียมความพร้อม เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก ประหยัด และปลอดภัย
เนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยมีช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องสองช่วงก็คือตั้งแต่วันที่หกจนถึงสิบเจ็ดเมษายนนะครับเราคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณการจราจรถึงเข้าออกสิบสองล้านคัน โดยเป็นขาออกประมาณหกล้านคันเศษขาเข้าก็ประมาณหกล้านคันเศษใกล้เคียงกันทั้งขาเข้าและขาออกนะครับมีปริมาณการจราจรออกจากกรุงเทพแล้ว สองจุดหก ล้านคันเศษซึ่งเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศเพื่อจะดูนะครับเราคาดการณ์การเดินทาง จากต่างระดับบางขุนเทียน มิตรภาพนะครับมิตรภาพเราจะเห็นว่าเรามี เอ็ม หก เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ตรงตัวเลขตรงนี้ก็เป็นปริมาณการจราจรนะครับจะเริ่มติดตั้งแต่ช่วงปากช่องนะครับซึ่งตรงนี้บริเวณตรงนี้ได้เช็คไปแล้วจะเป็นปั๊มน้ำมันที่มีปริมาณเยอะถ้าเป็นทางเข้ามอเตอร์เวย์จะอยู่ช่องนี้ครับวันนี้ก็ยังมีความคล่องตัวสูงอยู่นะครับ
กราบสวัสดีท่านรัฐมนตรีว่าการท่านปลัดท่านอธิบดี เจ้าหน้าที่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับเมื่อกี้มาก็ ทางท่าน โฆษกก็บอกว่าขอบคุณที่ผมสละเวลามานะครับวันนี้เป็นเรื่องทางใจเล็กๆน้อยๆซึ่งผมต้องมาให้กำลังใจอยู่แล้ว นะครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์ไทยเป็นวันผู้สูงอายุ นะครับเป็นนิมิตหมายดีในวันขึ้นปีใหม่ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ขับเคลื่อนประเทศไปด้วยความเจริญยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพวกท่านก็ ต้องได้รับคำชมเชยอย่างมากนะครับเพราะว่าปิดทองหลังพระมาโดยตลอด อย่างเช่นเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลนี้ก็ตามทีทีให้พวกท่านจะได้ไปอยู่กับครอบครัวได้ไปเที่ยวสนุกสนาน ก็ต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าท่านสังเกตเห็นได้เนี่ยผมอะตอนที่ผมเป็นอยู่ฟ้าอยู่ภาคเอกชนอะ ไอ้ headline ที่ขึ้นตามหนังสือพิมพ์ต่างๆ ก็จะบอกตลอดเวลาว่ามีคนตายเท่าไหร่ในช่วงปีใหม่รถติดกี่ชั่วโมงจากกรุงเทพไปเขาใหญ่ นะครับ คราวนี้ชัดเจนนะครับ เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาก็คือจำนวนรถติดเนี่ยน้อยลงไปเยอะมากนะครับ ผู้เสียชีวิตก็น้อยลงไปก็เป็น เรื่องที่พวกท่านได้ให้ความใส่ใจแล้วก็ส่งผลในทางบวกตลอดเวลา นะครับ เรื่องนี้ก็พอเป็นเรื่องดีๆก็ ไม่มีใครบ่น ไม่มีใครบ่นก็พวกท่านที่ปิดทองหลังพระก็ถูกลืมไป นะครับ แต่ว่าผมไม่ลืมนะครับ ผมพูดกับท่านรัฐมนตรีตลอดเวลาว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรต้องขยายผล ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาถือเป็นช่วงปีใหม่ที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งเลย นะครับ ถึงแม้บางถนนเองก็จะติดตลอดเวลา initiative จากพวกท่านไม่ว่าเป็นเรื่องของ เอ็ม หก ที่ตัดสินใจเปิดชั่วคราว ก็ช่วยทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมาก แทนที่จะมาติดรถเป็นสิบ สิบชั่วโมง ก็สามารถกลับไปเยี่ยม บรรพบุรุษหรือไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาเป็นหลายๆชั่วโมงนะครับ ถนนพระรามสองเองซึ่งก็ทำมาไม่แน่ใจว่า ห้าสิบ เท่าไหร่ปีแล้วนะครับ ก็มีแผนที่ชัดเจนว่าจะติดว่าจะเสร็จภายในสิ้นปีหน้า นะครับ แต่ว่าถึงแม้สิ้นปีปีหน้าก็ตามที ระหว่างนี้ท่านเองก็มีแผนงานระยะสั้น เพื่อที่จะรองรับ การจราจรที่ต้องยอมรับนะครับ ในช่วงสงกรานต์นี้ก็จะติดมากขึ้นนะครับ ปริมาณรถที่คาดเดาไว้ว่าจะสูงขึ้นจากช่วงปีใหม่ เพราะฉะนั้นในเรื่องรถติดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องมี แต่ผมมั่นใจครับว่าในการบริหารจัดการที่ดีในการที่เราใส่ใจเข้าไปในทุกๆปัญหาเนี่ยการจราจรก็จะ ไม่ติดมากเท่าที่ถ้าเกิดไม่มีการบริหาร นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลก็ขอขอบคุณทุกท่าน ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านกรมทางหลวงนะครับ แล้วก็ได้ดูครบหมดทั้งการท่าอากาศยาน การท่าเรือนะครับ บขส.รถไฟนะครับ แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเองตำรวจที่ช่วยกันดูแลนะครับ ลงรายละเอียดทุกรายละเอียดแก้ไขปัญหาอย่างตลอดนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากจะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาแล้วก็ <coughs> หัวคิดในการที่คิดแก้ไขปัญหากันครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับข้าราชการขอบคุณมากครับ
ค่ะ รวมถึงนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คณะท่านผู้บริหาร อาจจะเรียนเชิญไปบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ ฝั่งฝั่ง
นับด้วยนับ
ขวัญกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานในช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ ก็เชิญผู้ปฏิบัติงาน